การเสนอญัตติด่วนสแกมเมอร์ที่เกิดขึ้นล่าสุดได้เกิดความขัดแย้งและความผิดหวังให้กับอสมาคมสมาชิกทั่วประเทศมาดูว่ามีอะไรเกิดขึ้นกันอย่างไร การเสนอญัตติด่วนและการเล่นเกมการเมือง วันที่หนึ่งพฤศจิกายนอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนนทบุรีจิรพงษ์ ทรงวัชราภรณ์พรรคเพื่อไทยกล่าวถึงกรณีของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรปกรณ์วุฒิอุดมพิพัฒน์พรรคประชาชนที่กล่าวหาอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขสมศักดิ์เทพสุทินว่าการดำเนินการในการพิจารณาร่างพรบใบไม้อบจพรบเทศบาลและพรบใบไม้อบตไม่ถูกต้อง นายจิรพงษ์กล่าวว่าการพิจารณาร่างพรบใบไม้ข้าราชการครูจบเสร็จแล้วซึ่งมีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเกินกึ่งหนึ่งทำให้สามารถดำเนินการต่อไปได้ในการพิจารณาร่างพรบใบไม้อสมแต่ก็เกิดการถกเถียงในสภา นายจิรพงษ์กล่าวต่อว่าพรรคประชาชนลงมือเสนอญัตติด่วนเรื่องสแกมเมอร์เพื่อตัดหน้าร่างพรบใบไม้อสมในวันพฤหัสบดีซึ่งทำให้นายไชยาพรหมาประธานสภาต้องปิดการประชุมทำให้อสมาคมสมาชิกทั่วประเทศผิดหวังมีการดับความหวังของกว่าหนึ่งล้านคนที่รอคอยการพิจารณาร่างพรบใบไม้อสมในวันนั้น นายจิรพงษ์กล่าวว่าการขัดขวางการเสนอร่างพรบใบไม้อสมในวาระที่สองและสามเป็นการเล่นเกมการเมืองเพราะร่างพรบใบไม้อสมไม่ใช่ของพรรคเพื่อไทยเพียงผู้เดียวแต่มีการเสนอร่างจากหลายพรรคการเมืองและกรรมาธิการสามารถปรับปรุงแก้ไขร่างรบใบไม้ได้อย่างอิสระเพื่อประโยชน์ของอสมาคมสมาชิกทั่วประเทศ ฝ่ายค้านแท้และฝ่ายค้านเทียม นายจิรพงษ์กล่าวต่อว่าตนได้สังเกตเห็นพฤติกรรมของฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรที่เปลี่ยนแปลงไปทำให้เกิดความสงสัยว่ามีฝ่ายค้านแท้และฝ่ายค้านเทียมซึ่งอาจเกิดจากสมประโยชน์บางอย่างมีลักษณะที่อุ้มฝังรัฐบาลจนเกินงาม นายจิรพงษ์กล่าวว่าพรรคเพื่อไทยไม่เห็นด้วยกับการแก้ร่างพรบใบไม้อบจพรบเทศบาลและพรบใบไม้อบเพียงแค่ปลดล็อกให้นายกอบจนายกเทศบาลและนายกอบตดำรงตำแหน่งได้เกินสองวาระติดต่อกันแต่ไม่มุ่งเน้นการแก้ไขหมวดอำนาจหน้าที่ให้กับผู้บริหารท้องถิ่นเพื่อให้สามารถแก้ไขปัญหาประชาชนอย่างเต็มที่ นายจิรพงษ์กล่าวต่อว่าการทำหน้าที่ฝ่ายค้านของพรรคเพื่อไทยบางเรื่องที่เราไม่เห็นด้วยเราก็อาจทำได้โดยไม่เป็นองค์ประชุมให้กับฝั่งรัฐบาลแต่ในขณะเดียวกันพรรคเพื่อไทยก็เป็นองค์ประชุมให้สภาผู้แทนราษฎรเพื่อผ่านงบเรือใบไม้ข้าราชการครูซึ่งเป็นประโยชน์ต่อบุคลากรทางการศึกษาและนักเรียนนักศึกษา นายจิรพงษ์ขอเชิญชวนอสมาคมสมาชิกทั่วประเทศให้จับตาดูว่าจะมีการขัดขวางในการเสนอร่างพรบใบไม้อสมในวาระที่สองและสามอีกหรือไม่ถ้ามีสมาชิกหรือพรรคใดขัดขวางร่างพรบใบไม้อสมดังกล่าวขอให้อสมาคมสมาชิกทั่วประเทศจำไว้และพิพากษาในวันเลือกตั้งครั้งหน้า แต่เมื่อพูดถึงการเล่นเกมการเมืองและการขัดขวางการเสนอร่างพรบใบไม้อสมมีคนบางคนอาจมองว่าเป็นการทำลายกฎระเบียบและเป็นการทำลายสันติภาพในสภาแต่ถ้ามองในมุมมองอีกฝั่งการขัดขวางนี้อาจเป็นการปกป้องสิทธิและเสรีภาพของประชาชนที่ไม่ให้การเสนอร่างพรบใบไม้อสมเป็นการเล่นเกมการเมืองเพียงเพื่อสิทธิของพรรคเพื่อไทยเท่านั้น คุณคิดอย่างไรกับการขัดขวางนี้คุณเห็นว่ามันเป็นการปกป้องสิทธิของประชาชนหรือเป็นการทำลายสันติภาพในสภาขอให้เสียงความคิดเห็นของคุณให้เป็นที่รู้จักกันในกลุ่มนี้